สวัสดีครับผมสำหรับในหัวข้อนี้นะครับจะเป็นหัวข้อที่เป็น issue ต่างๆนะครับสำหรับผู้ใช้งาน Moodle นะฮะในการที่จะศึกษา หรือ ลองทดสอบการติดตั้งบนเครื่อง local นะครับเจอปัญหากันบ่อยๆนะครับก็คือตั้งแต่ Moodle เวอร์ชัน สามจุดเก้า ขึ้นไปเนี่ยการติดตั้งของ Moodle ที่เป็นลักษณะไฟล์ local ที่ติดตั้งในเครื่องเนี่ยจะค่อนข้างยุ่งยาก เพราะว่าหลายท่านมักจะติดปัญหาว่าระหว่างที่ install เขียนข้อมูลลง database เนี่ยมันจะค้างนะครับน่าจะเป็น issue เฉพาะเครื่อง local แล้วก็เป็นเฉพาะบางเครื่องด้วยนะครับอ่าสำหรับในหัวข้อนี้ผมก็เลยยกประเด็นขึ้นมา แล้วก็ทำแพ็กเกจสำเร็จรูปตัว xampp ที่มี Moodle ติดตั้งแล้ว โดยเป็น zip ไฟล์สามารถแตก zip ไปไว้บนเครื่อง ซึ่งเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับท่านใดที่ติดปัญหาเรื่องการติดตั้ง Moodle ลงในเครื่อง local นะครับ ขอย้ำนะครับแพ็กเกจตัวนี้เหมาะกับ ท่านใดที่ต้องการศึกษา หรือต้องการที่จะลง Moodle ในเครื่องส่วนตัวนะครับ ที่ไม่ใช่เซิร์ฟเวอร์เท่านั้นนะครับผมเพราะว่าการติดตั้งบนเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเท่าที่ผมเช็คดูไม่มีปัญหาอะไรนะครับอ่ะเรามาดูนะครับว่าผมใช้อะไรเป็นเครื่องมือนะครับสำหรับตัวเครื่องมือผมนะครับ ผมใช้ xampp ครับผมอ่ะเป็นลักษณะเวอร์ชัน Portable กับตัว Moodle ตัวติดตั้งแบบ pure ๆเลยนะฮะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ก็คือติดตั้งผ่าน Moodle Download คือดาวน์โหลดตัว Moodle ลงมาเลยนะครับ ในการติดตั้งลงไปเรียบร้อย นะครับ แล้วก็ หลังจากการติดตั้งแล้วนะครับ ผมก็ได้บีบอัดไฟล์ออกมาเป็น zip ล้วนๆนะครับ ก็คือเป็นตัวไฟล์ zip นี่แหละ โดยที่สามารถเอาไป extract ในเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เป็น Windows นะครับ หกสิบสี่ บิต เครื่องไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิก run ตัว xampp ตามปกติ ข้างในก็จะมี Moodle อยู่นะครับสำหรับตัวแพ็กเกจตัวสำเร็จรูปตัวนี้นะครับก็เดี๋ยวตัวลิงก์นะครับ ผมก็จะให้ไว้ด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นลิงก์ผ่าน Google Drive นะครับ ก็สามารถไปดาวน์โหลดได้เลย แต่ไฟล์มันใหญ่นิดนึงประมาณจิกกว่าๆนะครับ สังเกตว่าเวลาขึ้นลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ย มันจะมีแต่ปุ่มดาวน์โหลดลงเครื่องอย่างเดียวนะครับ จะ preview ไฟล์ไม่ได้เพราะไฟล์ใหญ่เกินนะครับหนึ่งจิกกว่าๆนะครับอ่ะเรามาดูกันว่าแพ็กเกจของผมลักษณะเป็นอย่างไร ก็จะเป็นสไตล์นี้ครับ ก็คือหลังจากดาวน์โหลดมาเรียบร้อยเป็นไฟล์ zip นะครับ จริงๆมันคือตัว xampp นั่นแหละ เหมือนกับคุณไปดาวน์โหลดตัว xampp ที่เป็นแพ็กเกจ zip มา จากนั้นเมื่อคุณได้ไฟล์ zip แล้วคุณ extract ไฟล์ออกมาครับผม ก็คือใช้การ โปรแกรม เซเว่น zip หรือว่า WinRAR ก็ได้แล้วแต่สะดวกนะครับ ไม่แนะนำให้ใช้ Windows แตก zip ครับ เพราะว่ามันนานนะครับ ก็อาจจะแนะนำ เซเว่น zip ไปนะครับ อ่าคราวนี้แพ็กเกจตัวนี้จะมีข้อแม้นะครับผมก็คือการแตก zip ครับ เมื่อผมคลิกขวาไปที่ extract file ก่อนนะ เลือกสถานที่ลงมีเงื่อนไขครับว่าไฟล์จะต้อง extract ลงบน root path ของเครื่องเท่านั้น อย่างเช่นจะต้อง extract ลงไดรฟ์ C หรือไดรฟ์ D ข้างนอกสุดเลย คือแตกมาแล้วต้องเห็นโฟลเดอร์ xampp เลย หลักการเหมือนกับ xampp ทุกประการนะครับ อ่า นั่นคือจุดที่ต้อง ระวังนะครับ ก็คืออย่างเช่นเคสนี้ผม extract ลง D dog นะครับ ก็คือพูดง่ายว่าโฟลเดอร์ xampp ที่อยู่ข้างใน zip เนี่ยจะต้องอยู่ใน root path นะครับ ก็คืออยู่นอกไดสุด ก็คือได C หรือได D จริงๆได้ไหนก็ได้ของ Windows นะครับ แล้วก็ extract ออกไปนะครับ อ่า อ่ะ อันนี้ผมเร่งหน้าจอจนกลับมาติ๊ต่างว่า extract ไฟล์เสร็จแล้วนะครับผมก็คือจะเห็นว่าโฟลเดอร์ xampp จะอยู่นอก path สุดเลยนะครับ อ่าของไดแต่ถ้าเกิดคุณ extract ไฟล์แล้วเนี่ยมันไปอยู่ในโฟลเดอร์อื่น คุณก็ย้ายโฟลเดอร์ xampp ออกมาวางไว้นอก root path สุด ขอย้ำนะครับ อันนี้สำคัญก็คือโฟลเดอร์ xampp ต้องอยู่นอก root path สุด ไม่งั้น xampp รันไม่ได้ นะครับอ่าคราวนี้ xampp ก็จะรันได้ตามปกติครับ ผมก็ดับเบิลคลิกเข้าไปที่โฟลเดอร์ xampp นะฮะ แล้วก็เข้าไปที่ xampp control นะครับ งั้นเปิดโหมดโหมดรันขึ้นมา จากนั้นก็ start service สองตัวครับ Apache กับ MySQL นะครับ โอเคครับให้ service สองตัวรัน อ่าเรียบร้อย จากนั้นผมไปที่เบราว์เซอร์นะครับ ลอง test ดูด้วยการพิมพ์ localhost ครับ อ่าอันนี้คือคือตัว xampp รันนะ ผมใช้ xampp เจ็ดจุดสามจุดสองหก ครับ แล้วก็ตัว Moodle นะครับ อยู่ในไหน Moodle จะอยู่ใน ถ้าเข้าไปดูใน xampp htdocs นะครับ หรือว่า web root ของ xampp นะครับ ผมจะใส่ Moodle ไว้สองโฟลเดอร์ครับ ก็คือ เอ็ม สามหนึ่งศูนย์ จะเป็น Moodle สามจุดหนึ่งศูนย์ ครับ ส่วน เอ็ม สามสิบเก้า จะเป็น Moodle เวอร์ชัน สามจุดเก้า ครับ นี่คือตัว tricks ของโฟลเดอร์ที่ผมทำไว้นะครับ พร้อมทั้งมีไฟล์ติดตั้ง zip อยู่ด้วยนะครับอันนี้ทำไว้สองเวอร์ชันเลยครับผม เผื่อท่านใดจะลองไปรันนะนะครับ อ่า แล้วก็โอเค เวลาผมเรียก localhost slash เอ็ม สามหนึ่งศูนย์ เปิด ครับ อ่า เรียบร้อยครับ อันนี้คือตัว Moodle นะครับ ผมเขียนล็อกอินไว้เรียบร้อยแล้วครับผม user admin password ก็คือ Moodle M ใหญ่ หนึ่ง สอง สาม sharp นะครับ ก็คุณสามารถล็อกอินเข้าไปได้เลย ก็จะเป็นตัว Moodle เพียวๆที่ติดตั้งอย่างเดียวนะครับ อ่า อันนี้คือผมตั้งแค่ในส่วน front page ไว้นะครับ อ่า ผมล็อกอินเปิด แล้วก็ใส่ user password เรียบร้อยครับ อ่า นี่คือตัว user password ที่เข้านะครับ ก็ การเข้าไปตั้งค่าก็อยู่ในหน้า site home ครับ ถ้าคุณอยากจะเข้าไปแก้ไขตัวหน้าเว็บที่ผมแก้ไว้ก็นะครับ ในหน้า site home ฟันเฟือง แล้วก็ turn editing on ในการเข้าไปลบข้อมูลนะครับ หรือจะเข้าไป edit setting แก้ตัวชื่อเว็บไซต์นะนี่คือตัว xampp บวก package Moodle ที่ผมทำไว้ครับสำหรับในกรณีที่ท่านใดที่ติดปัญหาการลง xampp ภายใต้แพ็กเกจ Moodle ปกติ หรือบางท่านอาจจะใช้ Bitnami ครับอ่า Bitnami ขออภัย Bitnami เนี่ยเป็นแพ็กเกจสำเร็จรูปนะครับ ที่สามารถ มีตัว Run Installer ของตัว Moodle นะครับ ก็คุณก็สามารถดาวน์โหลดมาลงได้ก็เป็นอีกที่หนึ่งเช่นกันนะครับ แต่ว่าไฟล์ตัวแพ็กเกจของผมเนี่ยเอาไว้สำหรับท่านใดที่ติดปัญหาการลง Moodle กับ xampp ตามปกติ หรือว่าลง Bitnami ไม่ได้นะครับ ซึ่งผมเจอลูกค้าบางเครื่อง ก็คิดว่าน่าจะมาจากสภาพแวดล้อมของตัวเครื่องครับผม ก็เลยอาจจะลองใช้แพ็กเกจสำเร็จรูปผมดูนะครับสำหรับแพ็กเกจสำเร็จรูปของผมนะครับ ก็มีการใส่ปลั๊กอินมาเรียบร้อยแล้วนะนะฮะก็ถ้าเข้าไปเช็คที่ Site Administration ของตัว Moodle นะครับ แล้วก็ไปที่ Server นะครับ แล้วก็คลิกมาที่ตัว Environment ครับผมอ่าโอเคนะครับ อันนี้คือสังเกตว่าเปิดปลั๊กอินทุกอย่างที่เกี่ยวข้อง Moodle ไว้แล้วด้วยครับผม ถ้าท่านใดใช้ xampp กับตัว Moodle เพียวๆก็อาจจะไม่จำเป็นต้องมาเสียเวลาเปิดปลั๊กอินถ้าใช้ xampp ของผมนะนะครับ นี่แหละก็คือตัวเครื่องมือที่ผมทำมาสำเร็จรูปนะครับสำหรับท่านใดที่ติดปัญหาการติดตั้ง Moodle โดยเครื่อง local ไม่ได้นะครับ หรือมีปัญหาตอน installer กับบางเครื่องนะฮะขณะที่การใช้ xampp นะครับ อีกคำถามหนึ่งที่ผมเจอบ่อยนะครับ บางท่านรัน service ตัว Apache ไม่ได้นะครับอาจจะมาจากคุณไม่ลง Visual C plus ครับผมก็อาจจะเกิด error แบบนี้ครับ Program can't start because เอ พี ไอ Edwin อันนี้มันไม่เกี่ยวอะไรกับ xampp ครับ มันเกี่ยวกับตัวเครื่องของคุณไม่มีตัว Visual C plus เวอร์ชันล่าสุดนะครับอ่านะครับ ตัวเนี้ยนะครับ ซึ่งจะต้องใช้ในการรันตัว xampp แต่ว่าตัวเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ด้วยแหละนะครับ ก็จะเป็นอีกกรณีหนึ่งนะครับ ก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้นะครับ มันจะเป็น C plus Redistributive นะครับ ก็สามารถไปดาวน์โหลดมาติดตั้งก่อนนะครับ ถึงจะรันตัว xampp ได้ ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งที่ผมเจอเยอะนะครับในการรัน ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งครับสำหรับตัว xampp กับ Local นะครับ ในการที่ท่านใดต้องการดาวน์โหลดแพ็กเกจสำเร็จรูปแตก zip ใช้ได้เลยนะครับ บน Windows หกสิบสี่ บิต ก็จะลองดูไฟล์ของผมได้นะครับผม